สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Touchy Story วันนี้ออกมาข้างนอกก็เลยมาไลฟ์สด เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1632 นะคะ ชื่อปีแอร์ มาเซลินนะ อาจจะอ่านไม่ถูกนะ เพราะว่าสำเนียงไม่เป๊ะนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ เป็นการ สร้างขึ้นมาสร้างลอกเลียนแบบนะคะ เอามาจาก พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ รูปปั้นอันนี้ นี่คือคำแปลของเขา เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเขียนบรรยายเอาไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะ ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ ในพระราชวังแวร์ซายน์จะมีรูปปั้นแบบนี้เยอะมากๆนะคะ ทัดก็ได้ดูแต่ในรูปเนาะ ทัดอยู่ฝรั่งเศสมา10กว่าปียังไม่เคยไปถึงพระราชวังแวร์ซายน์เลย เพราะว่า บางทีก็ สถานการณ์ไม่เอื้อ บางวันว่างก็ ตั๋วเต็ม ก็เลยไม่ได้ไป ไปไม่ถึงสักทีนะคะ นี่นะคะเป็นรูปปั้น เรื่องงานศิลปะของฝรั่งเศสนี่มีเยอะนะ นี่นะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ บรรยากาศอึมครึม มืดครึ้ม เป็นเรื่องปกติของฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสไม่ค่อยมีแดด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ เจอกันหลายรอบมาก อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พามาดูรูปปั้นนะ รูปปั้นที่สร้างตั้งแต่ปี 1632 นะ สถาปัตยกรรม ประติมากรรมเหรอ สวัสดีพี่จอชค่ะ พี่จอชวันนี้ ทัดขึ้นบ่อยแล้วเดี๋ยวทัดก็จะขึ้น StreamYard อีก พอดีวันนี้เป็นการฉลองวันเกิดของสายทิพย์นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะขึ้น StreamYard อีกครั้งหนึ่ง หลังบ่ายโมง หลังบ่ายโมงบ่ายโมงที่นี่ บ่ายโมงที่นี่ก็1 ทุ่มที่เมืองไทยอะนะคะ ตอนนี้ทัดยังอยู่ในเมืองอยู่เลย เพราะว่าตกรถรอบ <chuckles> ที่แล้วต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมกันนะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นเก่าแก่นะคะ เป็นรูปปั้นเก่าแก่ ตั้งอยู่ตรงหน้าไปรษณีย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ รูปปั้นนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ ปี 1632 นะคะ รูปปั้นเจ้าของรูปปั้นชื่อคุณปีแอร์ โดยคุณปีแอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ ของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์ อันนี้เป็นการสร้าง เสมือนเนาะ ใช้คำนี้เนาะ เพราะว่าของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ เป็นประติมากรรม ของคนฝรั่งเศส มีโอกาสออกมาข้างนอกก็เลย เอามาให้ดูให้ชมกันนะคะ พามาชม ขอบคุณทุกคนค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นนะคะ รูปปั้นเสมือนนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ เอามาจากของแท้อยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์ค่ะ แต่เป็นรูปปั้นที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1632 นะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นเสมือน รูปปั้นของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์ ข้างในพระราชวังแวร์ซายน์แล้วก็พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศสนะคะ จะมีประติมากรรมที่เป็นรูปปั้นแบบนี้เยอะมากๆ มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ฝรั่งเศสแนะนำนะคะ แนะนำเลย ทั้งพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วก็ทั้งที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ นี่นะคะ เป็นรูปปั้นที่สวยงามนะคะ ของแท้ จะอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปปั้นเสมือนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touchy Story นะคะ ทัศอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ทำช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยว เกี่ยวกับการกินอยู่ ความเป็นอยู่ ไปผ่านไปที่ไหนของฝรั่งเศส ทัศก็จะถ่ายมาให้ดูให้ชมกันนะคะ โอ้ เสียงรถตำรวจ ทัดปิดเสียงเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ใช่รถตำรวจนะคะเป็นรถดับเพลิงนะคะ น่าจะมีใครป่วยหรือเป็นอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้คือรูปปั้นประติมากรรมเก่าแก่นะคะ สร้างตั้งแต่ปี 1632 นะคะทุกคน ของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ แล้วก็รูปปั้นแบบนี้จะมีเยอะมากๆ มีให้เห็นมากๆ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศส ในปารีสนะคะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวฝรั่งเศสทัดแนะนำเลยนะคะ ให้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศส ในการไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นั้น อุ๊ย มีแดด ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ทัดออกมาข้างนอกแล้วเจอแดด ปกติมันจะครึ้มมีเมฆอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะคะ มันจะไม่มีแดด ดีใจจังเลยมีแดด ไปแล้ว แดดไปแล้ว มาแค่เนี้ย แดดบ้านทัดอะ ชีวิตช่างเศร้าหมองเหลือเกินเนี่ย บรรยากาศชีวิตก็จะเป็นอย่างเงี้ย <chuckles> หาความสดใสไม่ค่อยได้นะ ที่นี่ไม่มีแดดนะคะ อ้อ ไปพูดกันต่อพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ใหญ่มากๆนะ ท่านแนะนำให้ไปซื้อตั๋วสำหรับที่จะเข้าไปในตอนเช้านะ ทานอาหารเตรียมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเดินแบบฟินๆยาวๆเลยค่ะ แต่การที่จะเจอคนน้อยนะไม่มีนะคะ คนเยอะทุกวันนะคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พิพิธภัณฑ์พระราชวังแวร์ซายน์ คนเยอะตลอดนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปปั้นเก่าแก่นะคะ ของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายน์นะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นเสมือนที่เขาเอามาตั้งไว้แถวบ้านทัดเนาะ ทัดว่าทัดจะได้วิ่งตามรถบัสแล้วแหละ รถบัสใกล้จะมาแล้ว ไปรับลูกก็ไม่ทันวันนี้ ดีที่คุณสาอยู่แถวบ้านก็เลยให้คุณสาไปรับให้นะคะ แล้วเขาก็ไปทานข้าวกับเพื่อนแล้ว ทัดก็เลยบอกว่า งั้นฉันขออนุญาตขึ้นไลฟ์สดช่วงบ่ายด้วยนะ เขาก็เลยบอกว่าตามสบายเลย Merci beaucoup <laughs> มีสาวน้อยเขาเดินมาแล้วเขาก็แกล้งทำเป็นจะเดินผ่านกล้องแต่เขาก็ไม่กล้าเขาก็เลยก้มหัวลงไปนะคะ เขาสวยมากเลยด้วย เสียดายไม่เห็นหน้าเขาเนาะเมื่อกี้ มีใครเห็นไหม สาวน้อยเมื่อกี้สาวฝรั่งเศส สาวฝรั่งเศสสวยๆคนนั้นน่ะมีใครเห็นหรือเปล่า มีใครเห็นทันไหม วันนี้ทุกคนจะได้เห็นทัดวิ่งตามรถบัสเนาะ รถบัสใกล้จะมาแล้ว นี่นะคะหลักฐาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทัดพามาชม รูปปั้นนะคะ โอ้ยแดดมารำไรดีใจจังเลย เป็นรูปปั้นเสมือนนะคะ รูปปั้นเสมือนสร้างตั้งแต่ปี 1632 นะคะ ของจริงอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายค่ะ รูปปั้นศิลปะแบบนี้จะมีให้ดูเยอะๆที่พระราชวังแวร์ซายแล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวปารีส ต้องไปนะคะ แต่ว่าการเที่ยวปารีสควรระวังนะคะ จะมีพวกขโมยเยอะมาก อย่างแถวบ้านทัศน์น่ะ เดินกันชิลๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่ค่อยน่ากลัว แต่ถ้าเป็นแบบแถวในปารีสเนาะ ไม่ได้เลยนะคะ ต้องระวังสิ่งของทุกอย่างให้ดีกระเป๋านี่เปิดไว้นี่ พวกวิ่งแป๊บเดียวหายวับไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเป็นแก๊งมาแบบเป็น10เลยนะ แล้วก็เป็นส่วนมากจะเป็นเด็กวัยรุ่นต่ำกว่า 18 ปี คือตำรวจทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เวลามาเที่ยวที่ปารีสต้องระวังแล้วก็ ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะ นี่นะคะ รูปปั้นเสมือนนะคะ รูปปั้นเสมือน สวยไหมคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง Touchy Story นะคะ Touchy Story ทัช ถ่ายเกี่ยวกับชีวิต การใช้ชีวิตในฝรั่งเศส ส่วนมากจะเป็นการท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่ค่อยได้ถ่าย ชีวิต ความเป็นอยู่ของตัวเองโดยตรงนะคะ เพราะว่า มันมีสิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณสามีและคุณลูกนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่โอเค คือเราก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายเขาได้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจริงๆนะคะ ขอบคุณในน้ำใจความรักที่มีให้กันนะคะ รูปปั้นเสมือนนะคะ รูปปั้นเสมือนของฝรั่งเศสนะคะ ผลงานของคุณ เพียร์นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี 1632 นะคะ เสียงรถสปอร์ต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่จอร์จ พี่จอร์จไม่ต้องจอดค่ะ เดี๋ยวทัดลงแล้ว ทัดจะไปขึ้น StreamYard ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวน้องก็ลงแล้วค่ะ น้องรอรถมาแล้วน้องจะวิ่งตามรถ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องจะลงแล้วนะคะ พามาดูมาชม รูปปั้นสวยๆ ระหว่างรอรถบัสนะคะ พอดี มันอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดี โอ๊ยโอ๊ยทำไมซูมไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนช่อง Touchy Story นะคะ นี่เป็นรูปปั้นเสมือนนะคะ ของแท้อยู่ที่พระราชวังแวร์ซายค่ะ นะคะ บ้านเมืองทัชก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทัชไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ รถมาแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ